หน้าตาอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นตัวท็อปของบึงกาฬไหม
คือผมต้องที่หนึ่งอ่ะ
นี่ว่าไป
ผมต้องแบบว่า ผมก็ไม่ธรรมดา
แล้วเคยเกือบจะไปเป็นข้ามจากจิ้นไปเป็น
จิ้ม
<laughs> เพราะมันก็มี spark แหละครับแล้วพอเราจะชอบใครสักคนเนี่ย เราก็จะถูกปฏิเสธเหมือนกันเข้าใจแล้วว่าการรอคอยการตอบแชทอะแม่ง
ทรมาน
มาก <laughs> ตอนนั้นไปผมก็นึกว่าผมน่าจะโดนเพราะว่าตอนนั้นมันชื่อเสียงของวงการมันก็ค่อนข้างแรง
มันคือเหมือนแบบเรียกเด็กใหม่เข้าไปเราต้องแบบเป็นเด็กเขาก่อนนะ
ไปขาย ใช่ใช่ ลงมาแล้วเขาก็ใส่บ็อกเซอร์ลงมาตอนนั้นน่ะ กูตาย แต่ว่ากูต้องรอดก่อนที่พ่อจะออกมาทำงานที่อื่นเขาก็ให้คำแนะนำถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยดีให้สุดขั้วช่วยสุดขีดก็เราก็เลยเลือกชั่วก่อน เรียนรู้ชีวิต
พอไปถึงจุดนั้นอะแล้วกลับมาดีสุดขั้วได้ไหม
ได้ตอน16ผมกินน้ำข้างส้วมอ่ะ ผมจะตายแล้ว ถ้าผมตายบอกอาด้วยว่าผมตายที่ห้องนี้นะ